สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่อง SoDaMoZeD Channel ผมอุ้มอ่างแสงอุตสาครับ คอนเทนต์ของผมวันนี้คือผมจะมาแนะนำการคราฟดาว และเจาะรูในอาวุธและเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิป ขอประกาศข่าวสารสักนิดนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ อ่าสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาเล่นแล้วไม่รู้แนวทางการเล่น ขอให้ซิปหาคนที่เห็นในรายชื่อในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เขาจะให้คำปรึกษาและคำแนะนำคุณต้องการเพชรต้องการของติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวกิวแสงอุตสาจะแนะนำให้คุณและช่วยคุณหาของสิ่งนั้นได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดู กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆคงอยากจะรู้กันแล้ว งั้นเราไปชมคลิปกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของการคราฟดาวนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าผมเอาดาวมาจากไหน เรามาเริ่มจากดาวก่อนนะครับ ดาวจะตีตกได้จาก map ไหน อ่า มีอยู่สาม map นะครับผมที่สามารถจะตี drop เป็นดาว แล้วก็ค้อนเจาะรูได้นะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกับ map และคำว่า พี เค ก่อนนะครับ map พี เค ที่จะ drop ดาวและค้อน จะมีกันอยู่สาม map ด้วยกันครับ คือ map ที่หนึ่งเรียกว่า พี เค บี เอช ครับ เรามาต่อกัน map ที่สองนะครับผม map ที่สองนี้เรียกว่า map พี เค ที ที ครับ เรามาต่อกัน map ที่สามเลยนะครับ map ที่สามเรียกว่า พี เค ที พี ครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้กันแล้วนะครับผมว่า map ไหน drop ค้อน drop ดาว เราก็มาเริ่มการตีกันเลยนะครับ การที่เราจะ craft ดาวไม่มีสูตรที่ตายตัว ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าจะได้กี่ดาวในหนึ่งครั้งที่เรากดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดวงดี กดไม่กี่ทีก็ติดดาวสิบดาวได้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและโอกาสของผู้เล่นคนนั้นๆนะครับผม อ่าอยากให้เพื่อนเนี่ยเก็บสะสมดาวให้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาเจาะรูไอ้เจาะดาวเนี่ยให้ได้เกิดผลมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้อยๆเนี่ยการที่เราจะคราฟดาวให้มันสูงๆเนี่ยถามว่าใช้เปลืองไหมเปลืองมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนเก็บสะสมไว้เยอะแล้วก็มาทำทีเดียวโอกาสที่สุ่มติด ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมได้มาคือสิบดาวแล้ว ผมก็จะหยุดได้แค่นี้นะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนกดรัวๆไปเลยเนี่ย สามารถที่จะข้ามสิบดาว ได้เลยนะครับ จากสิบดาวเนี่ยจะหายไปเลยนะ ถ้าเพื่อนๆกดคราฟต่อไป ตอนนี้นะครับผมก็ได้คราฟดาวเป็นสิบดาวมาแล้ว ผมก็จะพอแค่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเจาะรูใช้ค้อนเจาะรูนะครับ เราจะไปทำให้ดูนะครับ เพื่อนๆครับ การเจาะรูก็เช่นกันกับดาวนะครับ จะไม่มีสูตรตายตัว จะไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆล้วนๆเลยนะครับ แต่มันจะดีตรงที่ว่าเราเจาะ เราสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับ เพราะพอครบสี่รูปุ๊บเนี่ย มันจะเต็มที่สี่รู มันจะเด้งออกให้เราทันทีเลยครับ ไม่เหมือนกับดาว ถ้าดาวเนี่ยเรากดรัวไม่ได้นะครับ เพราะถึงสิบรูมันจะข้ามไปนะครับ เพื่อนๆครับ ผมลืมแนะนำไปนะครับว่ามีค้อนเทพและดาวเทพนะครับ อ่า ค้อนเทพและดาวเทพเราจะหาได้จากที่ไหน คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับ คือการลงกิล กิลวอลนะครับ แล้วลงกิลวอลเนี่ยต้องได้อันดับที่หนึ่ง เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ค้อนเทพกับดาวเทพมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ดาวเทพสามารถคราฟตั้งแต่แปดดาวถึงสิบดาวได้เลยครับ ต่อมานะครับ ค้อนเทพก็คือสามารถเจาะได้ตั้งแต่หนึ่งรูถึงสี่รูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้เพื่อนๆรวมกิลวอลมาตีกัน เพื่อความสนุกสนานในเกมจะได้มีคนมาแย่งชิงค้อนเทพและดาวเทพกันเยอะๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การคราฟดาว การเจาะรู ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสที่สำคัญเลยคือดวงของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเจาะรูแล้วมันเสียเวลาเปลืองเวลาทำดาวก็ไม่ติดสิบสักที ติดต่อมาหาทางเราได้เลยนะครับ ทางเราจะรับเจาะรูให้คุณ เราคิดค่าเจาะเพียงรูละหนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นเองครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆหน้าใหม่อาจจะได้ความรู้และความเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหน้าใหม่คนไหนยังไม่เข้าใจหรืออยากจะทราบเรื่องอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะตอบให้ และเดี๋ยวจะจะทำคลิปมาลงให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ ผมอุมางและกิวแสงอุษาขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ